อายุ 20 ต้องมีอะไรอายุ 30 ต้องมีอะไรเราจะชอบเห็นโพสต์ใช่ไหมในโซเชียลมีเดียแบบอายุ 30 ต้องมีอันนี้อันนี้ใช่ป่ะในความเป็นจริงเนี่ยความคิดเห็นส่วนตัวของผมนี่ผมคิดว่ามันบอกไม่ได้หรอกอายุอะจริงๆนะครับบางคนคิดว่าโอ้30 ชีวิตต้องมั่นคงแล้วหรือเปล่า ต้องเริ่มสร้างครอบครัวไหมต้องเริ่มมีอะไรเป็นของตัวเองจริงจังหรือเปล่านะครับแล้วเราก็เห็นผ่านโซเชียลมีเดียเห็นทุกวันมันก็กดดันนะเอาจริงๆนะครับดังนั้นคนยุคใหม่ที่อยู่ในวัย 30 เนี่ยก็จะเครียดอะว่าโอเค ถ้าซื้อบ้านบ้านก็จะเป็นภาระหนี้ก้อนใหญ่ แล้วก็แพงมากด้วยเทียบกับรายได้ของตัวเอง เราก็เลยมีคำศัพท์ที่บอกว่าวัยเนี้ยวัย 30 เนี่ยก็เป็นวิกฤตชีวิตวัย 30 นะฮะยังไม่ถึง midlife crisis แต่ว่าเป็นอันก่อน midlife crisis ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ ว่ากันว่ามนุษย์เราเนี่ยเวลาอายุเปลี่ยนหลักจาก 10 เป็น 20 20 เป็น 30 30 เป็น 40 อะไรเงี้ยช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับจะเป็นช่วงเวลาที่หลายคนนะจะเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะความเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจของตัวเอง เพราะมันมีความรู้สึกเหมือนว่าเรากำลังจะก้าวผ่านอะไรบางอย่างไปสู่อีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ธรรมดามากๆเขาบอกว่าช่วงเวลาเนี่ย19 29 39 อะไรเนี่ยนะครับจะเป็นช่วงเวลาที่คนเนี่ยจะออกไปทำอะไรใหม่ๆเนี่ยเยอะที่สุดอาจจะไปเรียนเรื่องใหม่ๆ หรือทำกิจกรรมใหม่ๆนะครับ ซึ่งในวัย 29 30 เนี่ยนะฮะก็เป็นอีกวัยหนึ่งที่เป็นวัยสำคัญนะมันมีศัพท์หนึ่งซึ่งผมเองก็เพิ่งได้ยินช่วงหลังนี่แหละเขาเรียกว่า Tri-life Crisis นะ Tri ก็มาจาก 3 ก็คือ 30 นั่นเอง เป็นสภาวะกดดันนะฮะที่ทำให้คนอายุ 30 เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเรื่องบางอย่างที่มันเหมือนกับ มันยังค้างคาแล้วมันยังไม่ได้ดั่งใจใช้คำนี้แล้วกันนะครับที่ต้องบอกว่าวัย 30 เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นบริบทในสังคมเมื่อสัก 50 ปีที่แล้วเนี่ยก็อาจจะถือว่าก็โตแล้วเหมือนกันนะแต่ว่าในยุคนี้ที่ คนเราอายุยืนมากขึ้นนะครับชีวิตมันมีอะไรให้ทดลองให้ explore มากขึ้นเนี่ยวัย 30 ก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่มันก็ขึ้นอยู่กับคนขึ้นอยู่กับบริบทของสังคมด้วย ทีนี้ขอพูดถึงบริบทสังคมแบบดั้งเดิมก่อนเนาะบริบทสังคมแบบดั้งเดิมเนี่ยเราจะใช้คำว่าเรามีสิ่งที่เรียกว่า life stage นะครับมีจังหวะของชีวิตตามช่วงอายุเนาะเราก็จะมีวัยเด็กนะครับแล้วก็วัยรุ่นนะฮะแล้วก็เป็นวัยทำงาน แล้วก็เป็นวัยเกษียณอะไรแบบนี้นะ feel ประมาณนี้คือทุกคนก็จะอยู่บน pattern แบบนี้สมัยก่อนเขาเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ60 ก็เกษียณ อะไรเงี้ยมันก็จะเป็น stage แบบนั้น แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วเนาะที่เราเห็นนะครับแต่ว่าบางคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันต้องมีอายุ 20 ต้องมีอะไรอายุ 30 ต้องมีอะไรเราจะชอบเห็นโพสต์ใช่ไหมในโซเชียลมีเดียแบบอายุ 30 ต้องมีอันนี้อันนี้ใช่ป่ะในความเป็นจริงเนี่ยความคิดเห็นส่วนตัวของผมนี่ผมคิดว่ามันบอกไม่ได้หรอกอายุอะจริงๆนะครับบางคนก็จะกดดันเรื่องนี้บางคนคิดว่าโอ้30 ชีวิตต้องมั่นคงแล้วหรือเปล่า ต้องเริ่มสร้างครอบครัวไหมต้องเริ่มมีอะไรเป็นของตัวเองจริงจังหรือเปล่านะครับอีกอันหนึ่งที่แน่นอนฮะเป็น factor สำคัญของคนยุคนี้ก็คือเราเห็นด้วยอะเราเห็น เพื่อนเราหรือไม่ใช่เพื่อนก็ได้ที่เรารู้ว่าเขาอายุ 30 เท่าๆเราเนี่ยแล้วเขาก็อาจจะมีนู่นมีนี่นะครับแล้วเราก็เห็นผ่านโซเชียลมีเดียเห็นทุกวันมันก็กดดันนะเอาจริงๆนะคือต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีอะไรแบบนี้ให้ดูนะฮะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเพื่อนเราเป็นยังไงบ้างแต่ทุกวันนี้มันเห็นตลอดเวลามันก็กดดัน นะครับไอ้นอมของสังคมที่ว่าเอาละ30ต้องมีชีวิตที่มั่นคง40ต้องเริ่มเก็บเงิน50ต้องเตรียมเกษียณอะไรเนี่ยนะฮะถามว่าในโลกปัจจุบันนี้เนี่ย มันยังเป็นแบบนั้นได้อยู่หรือเปล่านี่ก็เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับไม่อยากให้แบบดราม่าหรืออะไรอย่างนี้แต่ผมก็จะเล่าให้ฟังว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างแล้วลองพิจารณากันดูคำตอบถูกผิดคงไม่มี ปัจจัยที่ท้าทายของโลกใบนี้ตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือเรื่องของค่าครองชีพค่าครองชีพโดยรวมๆนะครับแน่นอนมันมีของที่ถูกลงมันมีของที่แพงขึ้นแต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยของที่จำเป็นอย่างน้อยๆ2อย่างที่เป็นของที่จำเป็นมากๆที่เราเห็นว่ามันแพงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเทียบกับรายได้นั่นก็คือค่าอาหาร นะครับแล้วก็ที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะที่อยู่อาศัยเนาะที่อยู่อาศัยเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นอัตราส่วนที่เร่งแซงการเพิ่มตัวของรายได้อย่างเยอะมากนะครับดังนั้นคนยุคใหม่ที่อยู่ในวัย 30เนี่ยก็จะเครียดอะว่าโอเคการงานเป็นยังไงถ้าซื้อบ้านบ้านก็จะเป็นภาระหนี้ก้อนใหญ่แล้วก็แพงมากด้วยเทียบกับรายได้ของตัวเองเราก็เลยมีคำศัพท์ที่บอกว่าจุดวัยเนี้ยวัย 30เนี่ยก็เป็นวิกฤตชีวิตวัย 30นะฮะยังไม่ถึง midlife crisis นะแต่ว่าเป็นอันก่อน midlife crisis นะครับเอาล่ะทีนี้ก่อนจะมาวัย 30เนี่ยทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยกับวัยที่เรียกว่าเบญจเพสนะคือวัย 25 นะครับจริงๆวัยนั้นเนี่ยมันมีความสำคัญหลายอย่างนะฮะ หนึ่งก็คือมันเป็นช่วงเวลาที่เราเรียกได้ว่าในทางวิทยาศาสตร์เนี่ย transform จากการเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะครับเข้าสู่วัยผู้ใหญ่อย่างเต็มที่พูดในเชิงของการพัฒนาของสมองนะครับอย่างที่เราคุยกันในหลายๆ episode ที่ผ่านมาว่าสมองมนุษย์เนี่ยนะครับ สมองส่วนหน้าซึ่งเป็นสมองที่เราเรียกว่า executive function เนี่ยนะครับมันจะพัฒนาเต็มที่เนี่ยประมาณอายุ 25 นี่แหละนะครับประมาณอายุ 25 เพราะฉะนั้นก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับความหุนหันพลันแล่นคุณลักษณะอะไรที่มันเป็นแบบวัยรุ่นหน่อยเนี่ยนะฮะมันก็เป็นส่วนหนึ่งมาจากที่ว่าสมองส่วนหน้า executive function ของเรายัง develop ไม่เต็มที่แต่อายุ 25 เนี่ยถือว่า develop เต็มที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็เลยจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงช่วงนี้ในเรื่องนี้ด้วยนะครับในวัย 30 นะครับหลายคนก็เริ่มมีหน้าที่การงานที่มั่นคงแล้วนะครับบางคนก็มีคนรักที่คบหาดูใจกันมานานนะครับบางคนก็กำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เป็นช่วงเวลาที่ท้าทายมากอีกอันหนึ่งมันมีคำถามเยอะแยะคนรักที่เราคบกันมานานอาจจะตั้งแต่สมัยเรียนอะไรอย่างนี้นะ มันยังใช่จริงหรือเปล่านะครับงานนะฮะที่ทำตอนนี้มันเป็นงานที่เราชอบจริงไหมไอ้ครั้นจะเปลี่ยนงานเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายมากนักแล้วด้วยในยุคนี้ใช่ไหมครับ Tri-life Crisis เนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้คนบางคนที่ชีวิตกำลังราบรื่นอยู่เนี่ยนะครับเจอจุดพลิกผันหรือว่ามีความเปลี่ยนแปลงที่เราอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่นักในตอนนี้นะครับโดยนิยามนะครับคำว่า Tri-life Crisis เนี่ยคือสภาวะกดดันนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงตั้งแต่วัย 30 ขึ้นไปโดยช่วงที่เห็นชัดที่สุดเนี่ยคือ 24-37 นะครับความกดดันนั้นเกิดได้จากหลายสาเหตุตั้งแต่เรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน ภาระค่าใช้จ่าย การแต่งงานนะครับการมีลูก เป้าหมายในชีวิต หรือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะครับอาจจะต้องหางานใหม่เปลี่ยนอาชีพเลยก็มีบางคนนะครับย้ายที่อยู่นะครับเลิกกับแฟนหรือว่ามีความบาดหมางกับเพื่อนที่คบกันมานาน เจอวิกฤตการณ์ทางการเงินที่กระทบกับธุรกิจหรือเป้าหมายในชีวิต ยิ่งกับผู้หญิงแล้วเนี่ยนะครับงานวิจัยบอกว่า Tri-life Crisis เนี่ยยิ่งร้ายแรงกว่า และกระทบทางใจหนักกว่าด้วยนะครับเว็บไซต์ Gloria เนี่ยนะครับเขาระบุว่ามีงานวิจัยจากหลาย ๆ ที่ระบุว่าเพศหญิงเนี่ยจะประสบ Tri-life Crisis เนี่ยในอัตราสูงกว่าเพศชาย เพราะมีทั้งเรื่องสุขภาพ การตั้งครรภ์หรือว่าความกดดันจากการเป็นแม่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับจากบทความของนิตยสาร Time ในปี 2015 ได้กล่าวถึงสถิติการสมรสจากรายงานผลการศึกษาของ Utah University ในสหรัฐอเมริกา พบว่าช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการแต่งงานครั้งแรกและเริ่มชีวิตคู่เนี่ยคืออายุประมาณ 28-32 นี่จะเป็นช่วงที่คนแต่งงานกันเยอะนะครับถ้าดูจากระบบฐานข้อมูลอนามัยการเจริญพันธุ์แห่งประเทศไทยนะครับซึ่งเผยแพร่ในปี 2010 เนี่ยบอกว่าตามปกติแล้วอายุแรกสมรสหรือว่า age at first marriage ของคนทั่วไปในประเทศไทยเนี่ยนะครับอยู่ที่ 28.4 ปีนะครับอย่างไรก็ดีเนี่ยข้อมูลในช่วงหลังๆเนี่ยทำให้เราเห็นว่าแนวโน้มอายุแรกสมรสโดยเฉลี่ยคนไทยเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับตามสภาวะเนาะ ของสังคมนะครับหลายๆ เรื่องความเชื่อแล้วก็สิ่งที่มันเปลี่ยนไปด้วยนะครับแล้วในวัย 30 เนี่ยเป็นยังไงต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยในวัย 30 เองเนี่ยนะครับก็ความกดดันก็มีเยอะ เราก็มันจะต้องเตรียมตัวสำหรับการจัดการกับ crisis อันนี้อาจจะเป็น crisis เล็กๆสำหรับบางคนอาจจะเป็น crisis ใหญ่ๆสำหรับบางคนบางคนก็อาจจะไม่มีเลยก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับคนนั่นเอง ทีนี้เมื่อเจอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในช่วงชีวิตที่เรารู้สึกว่าควรจะต้องเริ่มมั่นคงได้แล้วเนี่ยอาจจะทำให้หลายคนกดดันเครียดและในบางสถานการณ์อาจจะรุนแรงถึงขั้นทำให้เสียความมั่นใจและ self esteem ไปเลยนะครับซึ่งวิธีที่จะช่วยเราก้าวข้ามวิกฤตในช่วงวัยนี้ได้ก็มีอยู่ 4 อันด้วยกัน ข้อแรกนะฮะตั้งสติหน่อยหนึ่งแล้วก็ตั้งใจว่าจะทำความเข้าใจกับความคิดของตัวเองให้ได้ เมื่อเราเจอกับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดเนี่ยต้องตั้งสติก่อน แล้วก็พยายามที่จะจัดการกับความคิดที่ฟุ้งซ่านของตัวเองนะครับ สาเหตุที่คนวัยนี้เนี่ยอาจจะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้ไม่ค่อยดีนักนะครับบางคน เพราะว่าอาจจะยึดติดกับชีวิตตามแบบนาฬิกาสังคมมากจนเกินไป เมื่อชีวิตไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวังไว้ ก็จะทำให้ความคิดลบๆเนี่ยบงการชีวิตเราได้นะครับอันที่2คืออย่าโทษการตัดสินใจของตัวเองในอดีตนะต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็เป็นเด็กมากนะครับเราก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่นะฮะแล้วก็หลายครั้งในจุดหักเหของชีวิตในวัย 30 มันก็เกิดจากการตัดสินใจในอดีตของเราเอง และผลอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิด เราก็อาจจะโทษตัวเองว่าทำไมตอนนั้นถึงตัดสินใจแบบนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องเข้าใจว่าเราตัดสินใจ คนส่วนใหญ่เนี่ยตัดสินใจดีที่สุดณเวลานั้นที่มีข้อมูลในตอนนั้นแล้ว ซึ่งแน่นอนมองกลับไปเรามีข้อมูลเยอะขึ้น มันก็อาจจะทำให้รู้สึกว่าทำไมตอนนั้นเราคิดเรื่องนี้ไม่ออกนะครับแต่ในความเป็นจริงส่วนใหญ่ในการตัดสินใจเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องใหญ่ๆในชีวิตคือเราตัดสินใจดีที่สุดณจุดนั้นนะครับเราก็ไม่รู้หรอกว่าในอนาคตมันจะเป็นยังไงก็อย่าไปโทษตัวเองกับการตัดสินใจในอดีตถ้ามันจะเป็นอะไรสักอย่างนึงนะครับก็ให้มันเป็นบทเรียนกับเราแล้วกันอันที่3คือใจดีกับตัวเองและมองโลกในแง่ดีนะครับผลกระทบจากวิกฤตวัย 30 ที่เกิดขึ้นมักจะตามมาด้วยสภาวะไม่มั่นคงทางอารมณ์นะความเครียดและความวิตกกังวลซึ่งอาจจะทำให้เกิดอาการซึมเศร้าได้ดังนั้นถ้าเรารู้สึกว่าตัวเองกำลังมีบาดแผลในใจจากการเปลี่ยนแปลงเรื่อง Tri-life Crisis เนี่ยก็ต้องรักตัวเองให้มากๆให้คิดเสมอว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับอาจจะมีของเจ๋งๆสนุกๆรอเราอยู่ข้างหน้าก็ได้นะครับแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นแหละเดี๋ยวมันก็มีนะครับแต่ถ้ารู้สึกไม่ไหวจริงๆนะครับควรจะเล่าให้คนใกล้ตัวฟังหรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับ ข้อที่ 4 คือเตรียมพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงและเผชิญหน้ากับชีวิตใหม่อย่างกล้าหาญนะครับมนุษย์เราเนี่ยบางทีเราอยากจะกลับไปแก้อะไรในอดีตแต่มันไม่ได้เราไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์อะไรในอดีตได้นะครับวิธีเดียวที่เราทำได้ก็คือเปลี่ยนมุมมองต่อเรื่องนั้นที่มันเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ทำให้มันเป็นบทเรียนเพื่อเราก้าวไปในอนาคตได้อย่างมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับจริงๆต้องบอกว่าไอ้ที่เราคิดว่ามันเป็นวิกฤตในตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราในตอนนี้ความไม่สบายกายไม่สบายใจในตอนนี้บางทีเนี่ยนะครับมันมาเพื่อเป็นบันไดให้เราเติบโตได้มากขึ้นด้วยซ้ำนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตของคนเราเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงหลายช่วงมากนะครับไม่ใช่แค่ช่วง 30เนี่ยแต่ยังมี midlife crisis อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยวิธีการหนึ่งก็คือว่าเราต้องเข้าใจว่า nature ของชีวิตมันเป็นแบบนี้แล้วถ้าจะมีคาถาอะไรสักอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าท่องไว้เยอะๆชีวิตจะดีนะก็คือว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยถือว่ามันดีเสมอนะครับตอนมันเป็นเรื่องแย่ๆนะฮะเราอาจจะกลับมามองมันอีกทีหนึ่งด้วย ความรู้สึกว่าขอบคุณที่วันนั้นเราเจอเรื่องนั้นนะครับทำให้เราโตขึ้นทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนั่นเอง ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็ถ้าใครรู้สึกว่าชีวิตกำลังหลงทางนะครับหาเป้าหมายในอนาคตไม่เจอบางทีเราอาจจะต้องวางมาตรฐานของสังคมลงหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆเพื่อให้เรามีแรงฮึดสู้กับแนวทางใหม่ของเรานั่นเองครับขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.